ฟุตบอลคิงส์คัพทีมชาติไทยเราเข้าชิงกับอิรักเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูจากอันดับโลกนี่เราห่างเขาเกือบ40กว่าอันดับอะนะเขา50กว่าเรา102อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยเป็นรองแต่เราเป็นเจ้าภาพแน่และเจ้าถิ่นด้วยสนามกลีบบัวโคตรสวยเลยนะครับใครที่จะยังไงก็แล้วแต่นะไปเชียร์ทีมชาติไทยนะเชียร์ง่ายครับ ตอนนี้ทางหลวงเขาก็เปิดให้ใช้บริการได้ฟรีนะเฉพาะช่วงนี้นะครับแล้วไปถึงปั๊บเนี่ยก็ไปขึ้นรถแน่เขามีรถรับส่งฟรีด้วยนะครับก็ ติดตามกันได้ก็แล้วกันแต่วันนี้น้าติงอยากจะแนะนำให้รู้จักกับทีมชาติอิรักที่เราจะเข้าชิงกับเขานะครับ ทีมชาติอิรักชนะฮ่องกงมา 2-1 โดนยิงก่อนนะครับเพราะว่าเสียจุดโทษนะแล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็น1เท่าแล้วก็ 2-1 ชนะไปในที่สุดคนยิงคนเดียวเลยนักมวยว่าไม่ใช่ โมฮัมเหม็ดอาลีครับว่าลูกแรกมันตีลังกายิงซะด้วยนะครับลูก2ก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ชุดนี้เขาบอกเอ๊ะมันชุดซัมเหมามาเปล่าวะมาเที่ยวเปล่าไม่ใช่นะครับชุดนี้เขาบอกว่าเป็นชุดใหญ่ครับจากการเปิดเผยของแกรมอาโน ไอคนนี้ก็คือกุนซือทีมชาติอิรักครับ ชุดนี้คือชุดที่เขาเอาไว้คัดตัวไปแข่งฟุตบอลโลกพอเขารู้ว่าแต่ก่อนเนี่ยทีมชาติซาอุU23 ถอนตัวก็เลยเตรียมแผนลุยเลยแล้วการแข่งขันคราวนี้นัดชิงอ่ะแชมป์ได้2ล้านด้วยมีโอกาสที่จะคว้าเงิน2ล้านใครจะไม่เอาล่ะครับเป็นชุดที่เขาเตรียมเอาไว้แข่งฟุตบอลโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องมุ่งมั่นตั้งใจจะเล่นเหยาะแยะเหยาะแยะไม่ได้นะครับแล้วเขาก็อยู่กับคุมทีมอิรักมามากพอสมควรเห็นแล้วนักเตะมีศักยภาพพอที่จะสามารถเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกได้แน่เพราะฉะนั้น เป้าหมายหลักอยู่ที่เงิน2ล้านและอยู่ที่ <laughs> ฟุตบอลโลกครับ อิรักต้องพยายามเล่นอย่างเต็มที่นะครับ คือถ้าโชว์ฟอร์มไม่ดีไม่ติดไปฟุตบอลโลก เพราะฉะนั้นนี่มั่นใจได้นะครับว่าไม่ใช่ชุดซัมเหมา
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN